ฮัลโหล สวีดัส สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่กู้สู่คนเด้อครับผม ตอนนี้ได้เวลาแดดอ่อนๆ เวลาเที่ยงพอดีครับ <laughs> แดดอ่อนมองไหนวะ <laughs> ได้เวลาเที่ยงครับพี่น้องครับผม ก่อนที่จะไปขายยำ วันนี้ก็ขายยำเหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่บูมน้อยจะไปขายยำ เราก็จะไปเก็บมะนาวนะครับผม เก็บบักนาวอยู่นาไปใส่ยำพี่น้อง แล้วก็จะไปสับหน่อไม้นะครับ แล้วพี่น้องทางเข้านาข่อยเด้อพี่น้องเด้อ ฮอดแล้วเด้อครับผม จะเป็นถนนมิตรภาพนะครับผม <laughs> ถนนมิตรภาพ ถนนวันเวย์ <laughs> อันนี้ก็คือเป็นเลนเดียวเด้อพี่น้องครับ คันมีรถสวนก็คือว่า จะต้องมีผู้ใดผู้หนึ่งเสียสละ <laughs> ไผสิถอยก็ซ่าง ข่อยบ่ถอย เพราะว่าข่อยเดินหน้าแล้ว เป็นคนที่เดินหน้านะครับ บูมเป็นคนที่เดินหน้า เป็นคนไม่ท้อไม่ถอย บ่ถอยทุกอย่าง แม้กระทั่งถอยรถ <laughs> ก็เรียกว่าถนนมิตรภาพนะครับ มิตรภาพเพื่อบูมคนเดียวเลยเนี่ย <laughs> อันนี้นาของเราก็จะมีทั้งหมด 23 ไร่นะครับผม แล้วก็จะมีบ่อสามบ่อนะครับผม มีบ่อกุ้งบ่อปลาครับพี่น้องครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาพี่น้องมาชมนาอีกรอบหนึ่งนะครับผม มาฮอดแล้วเด้อครับพี่น้องครับ มาถึงนาที่นาบูมน้อยแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นประตูระบบไฮดรอลิกเด้อพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เอารีโมทมานะครับ ต้องอาศัยพระพี่น้อง พระรอดนะครับ <laughs> รอด บัดนี้รอด <laughs> โอ้ยน้อง ขอขี้คร้านปลดออก อ้อ โอ้ โอ้ มันขวางอันเสื้อข่อยบ่ได้ว่านี่ แต่มันขวางง่ามขาข่อยนี่ โอ้ โอ้ ติด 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 โอ้ย ห้าขวบมั่วมันกางเกงในข่อยขาดละติ มานะพี่น้อง จะพาพี่น้องมานานะครับผม มาเก็บหน่อไม้ แล้วก็ เว้ย มาสับหน่อไม้ครับ มาเก็บบักนาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวนะพี่น้องครับ เป็นข้าว เห็นข้าวบ่ มันบ่มีข้าวดอกพี่น้อง มีแต่หญ้าละมื้อนี้ ปีนี้สิมีแต่หญ้าเด้อครับ ทำใจโลด เห็นบ่ เท่บ่พี่น้อง เห็นบ่ เกิบมานาข่อย เห็นบ่ หวานบ่หวานกะเบิ่งแต่เกิบโลด คนหน้ากะหวาน เกิบกะหวานเนาะ พุ่นแล้ว นี่ผีเสื้อนะครับ อันนี้ดอกไม้เล็กๆน้อยๆตามทางนะครับผม เออ นี่ลืมเบิ่ง นี่บางอย่างพี่น้อง บางอย่างอันนี้มันปักคนได้แม่นบ่ แม่นบ่ หญ้าอันนี้มันปักคนได้พี่น้องครับนี่ เฮาย่างไกลมันบ่ได้ มันปักจริงๆ อันนี้ตะไคร้บ่นี่
หญ้า
อ๋อ หญ้า มันคือตะไคร้แท้ ตะไคร้บูมไม่เหลือหรอกเพราะว่า FC กดสับตะไคร้ให้บูมหมดแล้ว <laughs> ตะไคร้บ่เหลืออันนี้จะเป็นดอกไม้เล็กๆน้อยๆนะครับผมดอกไม้สวยงามนะครับผมอันนี้เราไม่ได้ปลูกมันเกิดเองพี่น้อง มันก็งามเลยเนาะมันบอก อันนี้จะเป็นเสาไฟฟ้าอ๋อขอยบ่ต้องอธิบายกันได้เนาะเสาไฟกันหน่อย ฝั่งนู้นจะเป็นอินทผลัมนะพี่น้องครับ อินทผลัมนะครับมองไปตกหลุมนะพี่น้อง หลุมหลายหลายไม่ต้องขอไปหรอกมื่อนี่หลุมมันหลาย ฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงสีข้าวนะครับผม แพนกล้องไปนู่นเลยตากล้องจ๋า โรงสีข้าวกับบ่อพักกุ้งนะครับผมบูมเลี้ยงกุ้งด้วยนะครับผมโรงสีข้าวนะครับ มีโรงสีข้าวแล้วก็มีบ่อกุ้งนะครับผม
ต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวนะครับผม
ต้นมะมี
ต้นมะพร้าวอันนี้ก็ต้นบักขนุน เบิ้งขนาดต้นมะพร้าวก็ยังสูงกว่าข่อยเอาขนาดว่ามะพร้าวพันเตี้ยได้นี่ยังสูงกว่าข่อย บูมน้อยไม่ใช่คนเตี้ยนะแต่ว่าบูมน้อยเป็นคนตัวเล็ก เดินมาเรื่อยๆอันนี้ก็จะเป็นกล้วยนะครับผม ดอกบัวงามงามอยากได้ยี่ดีเด้ อยากได้ดอกบัว อย่าถีบข่อยเด้อ อันนี้จะเป็นดอกบัวนะพี่น้องนี่บัวหลายๆพี่น้องครับ บูมน้อยก็จะมาเก็บสายบัวที่นี่ไปให้ลูกค้านะครับผม นี่แหละพี่น้องนี่ สายบัวข่อยมาเก็บไปให้ลูกค้า อันนี้จะเป็นบ้านอยู่นาแล้วก็จานดาวเทียมนะครับ มาเก็บบักนาวละบัดนี้พี่น้อง ถ้าพี่น้องมาเก็บบักนาวด้วยครับผม บักนาววิธีเก็บบักนาวพี่น้องลูกได้นิ่มๆเขาจึงเก็บไป นะครับ หน่วยไหนแข็งๆเขาก็เอาไว้นะครับผม อันหน่วยแข็งๆมันบ่มีน้ำนะครับ นี่ใบมันนิ่มๆนะ อ่ะแข็งอยู่ หน่วยนี่ก็แข็ง ได้บ่วะหน่วยนี่ หน่วยนี่ได้บ่ จับเบิ่ง ไม่ดอก มะนาวนะครับ บักนาวนี่บักนาวนี่เขาปลูกแบบอินทรีย์ได้พี่น้องครับผม มะนาวปลูกแบบอินทรีย์นะครับ ปลูกแบบเขาเอิญนั่นก็ปลูกแบบว่าได้ใส่สารเคมีนะครับพี่น้อง มะนาวปลูกแบบอินทรีย์นะครับ บ่เป็นตาได้กินข้าวดอกพี่น้องเอ้ยปีนี้ หญ้าเกิดหลายกว่าข้าว <laughs> หญ้าเกิดเยอะกว่าข้าวนะครับ
ลูกนั้นนะเออ
อันนี้นี่ เก็บมะนาวนะครับผม พ่อก่อน
ลูกเริ่มเลย
อย่ามาหาเราบังนาวก็เด้อผู้ใดก็ได้ สร้างความมาเราบังนาวไหมพี่น้อง นี่เห็นไหมพี่น้องครับ เนี่ยเห็นบ่
ลูกเริ่ม
บักนาวเขาต้องฝ่ามาเก็บนะครับผมประสันเขาสิมาลัก คนเนี่ยก็จังไรอีดีนะพี่น้องมาหาลักบักนาวคน
จะหน่วยยังไง
นี่ตัวหน่วยใหญ่ๆป๊าด บักนาวไหมขอยว่ามันบักสมโอโอ้ย โอเวอร์ละ <laughs> เราก็จะเก็บก็คือ เราจะไม่เก็บไปไว้เยอะเด้อพี่น้องเพราะว่าของบูมเน้นใช้ของสดวันต่อวันนะครับ ร้านยำบูมก็คือใช้ของสดวันต่อวันเด้อพี่น้องครับผม
นั่นน่ะลูกโดดลูกโดดข้างในน่ะ
ใส่ ใส่
นั่นนะ
นี่ได้ ไปกันต่อ มะนาวขนาดบ้านหดน้ำอยู่ซุมือฝนตกซุมือมันก็ยังเหลืองได้พี่น้องครับ ต้นนี้เก็บได้ปะนี่ปะ
มันมี
ไม่มีแล้ว
พี่ แต่มันอันนั้น
นี่แหละครับพี่น้องครับ
มีต้นนี่ มีอยู่แต่มันน้อยมันเล็ก
มันหน่อย
นี่ลูกใหญ่ๆอ่ะ
นี่เดี๋ยวนี่เนาะ เป็นปุ่มเป็นงอน
ลูกมัน
แม่พวงมะนาว เนื้อได้นิ่มๆนี่น้ำมันสิหลาย เนื้อได้แก่นๆเนี่ยมันน้ำหน่อยดึงหัวมากับแตะมันแก่นอะไรก็ได้ เราก็จะมา สับหน่อไม้ได้พี่น้องบ่แม่นสับดอกปาดเอา หน่อไม้ไผ่ตรงนะครับ หน่อไม้นาเราจะเป็นหน่อไม้ไผ่ตรงเด้อพี่น้อง หน่อได้หน่อยเขากับบ่สับไปเพราะว่าบูมไม่ชอบหน่อเล็กบูมชอบหน่อใหญ่ๆนะจ๊ะแป๊ว ขึ้นหลายแถวนี้โอ้ย เดี๋ยวจะมาหั่นออก เห็นบ่พี่น้องหน่อไม้เห็นบ่ ตามจริงก็จะสับนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอามีดใหญ่มาได้พี่น้องต้องปาดเอามีดหน่อยมามีดใหญ่มันหาบ่เห็น จะปาดเอาได้พี่น้อง มีดใหญ่เสียหาบ่เห็น มีดน้อยกับปาดได้อยู่ ปาดนี้เขาก็จะนั่นเด้อพี่น้อง ถ้าปาดเขาต้องระบ้าระวังมือนำเฮานำนะครับ อันนี้ได้อยู่ หน่อไม้ไผ่ตง หน่อไม้เนี่ยเอาไปแกงก็อร่อย
นู่นก็นู่นไปก่อนนู้น
อันนี้ได้
ไม่เอากิมซุง
กินช่วงมา เอาถ้าอันนี้ไปเฮ็ดอันนั้น
มาหน่อไม้ส้ม
เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มหน่อไม้นี่เด้อพี่น้องเพราะหน่อไม้อันนี้ที่ว่าบูมมาสับบูมจะเอาไปทำหน่อไม้ส้มนะครับผม เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเวลามันเป็นเท่ากับแกงใส่อัน ปลาคอปลาดุกนี่สิก็ได้พี่น้องครับแต่ว่าบูมชอบแกงใส่ปลาข้อ นะครับผมแกงหน่อไม้ใส่ปลาคอมันแซ่บได้พี่น้องอันนี้เฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่ เฮ็ดบ่โดนก็เป็นแล้วพี่น้องหน่อไม้ส้มมันก็เป็นเร็วอยู่ โอ้ยหามหน่อไม้แท่งตาข่อย ไม้ไผ่แท่งตาข่อย เดี๋ยวนะ เอาหน่อนี้ก่อนเอามาเอาหน่อนี้ก่อน เอาหน่อใหญ่ๆก่อนนะคะ หมดขั้นกับหลายเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษ FC ที่แต่งตัวไม่เรียบร้อยนะครับผม แต่งตัวชิวมากๆเลย ชิวปวดชิวโพ่
เอาตรงไม่แข็งดิ
เอามองนี้ก็ได้ มาหาน้องใหม่ขอว่ามันข่อยมาเลื่อยใหม่พี่น้อง ว่ามันมาเลื่อยใหม่ เราก็จะปาดไปหมดไปทำหน่อไม้ส้มไว้กินนะครับผม อันนี้เอาไปน้ำรด นั่น
ใช่อันนั้นก็เอา
เป็นอย่างก็ต้องให้บุ๋มมาปาดนอเล็กบุ๋มก็ชอบนอเล็กๆเลย บุ๋มชอบนอใหญ่ๆไหม มา ตามมาครับอันนี้ คือของเราทั้งหมดเลยนะครับผมหน่อใหม่คือหน่อใหม่ของเราทั้งหมดเลยนะครับผม มดกัดมดกัด เอาแม่ไพ่ไปเฮ็ดขาถูกเทกเหรียญน้ำหมูโอ้ยมวนก็อย่างนี้ บอกคือจังเจ้าของเถ่านี่แหละ ก็ว่าได้เถ่าได้ล่ะ20 กว่าปี คือขั้นเดี๋ยววะ มดกัดเนี่ยมองว่าให้กัดมากัดมองให้อยากกัดผุนบ่มากัด บ่มากัดเนี่ยมันปูกว่าเก่า คือบ่กัดมองนั้น <laughs> มันปูน <laughs> เราเล่นนะ โอ้ยมองให้กัดบ่กัดเว้ยมองบ่ให้กัดผมมากัดวะนี่แม่ อันนี้ได้อันนี้ได้อยู่ นี่เห็นบ่ โอ้โห แกงสด ระหว่างแกงสดกับอันเฮ็ดหน่อไม้ส้มแกงสดกับแซ่บมันบ่เนาะ แกงสดก็อร่อย
มันหวาน
มันหวานหน่อไม้อันนี้มันหวานพี่น้อง
นี่สองหน่อเลย
หน่อไม้เวลาเราต้มแกงนี่เราไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยได้พี่น้องมันหวานอยู่แล้วห้องไม่ต้องตัดอย่างเท่านั้นเลยเนาะมันบ่ มันเพราะว่าหน่อไม้มัน หน่อไม้พันธุ์เนี้ยมันจะมีความหวานในตัวอยู่แล้วครับผม ใช่ไหม
อืม
นอกับมิตรนอเงี้ยวๆเด้อเมื่อนี้วันนี้บูมเป็นผู้ดูแลหน่อนะครับผมตกเย็นมาก็จะเป็นผู้ดูแลหอยนะครับผมอยู่ร้านยำนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาตัดหน่อนะครับผม อันนั้นไม่เป็นน้องเขาต่างตัดออกอันนั้นไม่เป็นติ้งเขาต่างตัดออกนะครับ ตามมาเลยจ้า นิ่งๆนะเด้อตากล้องนะ
แต่กล้องก็ถึงยุงกัดคือกันเว้ยคัน
ยุงกัดตากล้องนะจ้า มันกัดขานะมันดีแล้วมันบ่ไปกัดหม่องอื่นน่ะนะตากล้อง <laughs> มาอย่างมาเลยพี่น้องจ๋า อย่างมาเลยครับ นี่แหละพี่น้องอุดมสมบูรณ์ครับผมท้องไร่ท้องนานะครับไปอยู่ที่ไหนก็ต้องกลับมาอยู่ที่บ้านนะครับผม บูมน้อยก็ สู่ชีวิตมาหลายแล้วพี่น้องครับอยู่ในเมืองก็อยู่มาแล้วนะครับผมแต่ว่า ก็ไม่มีความสุขมันมาอยู่ไร่อยู่นานะครับผม ในน้ำมีปลาในนาก็อาจสิบ่มีเขาเนาะเพราะว่ามันปีนี้มันแล้ง
อืมอืม
ใส่ นี่นะนอนนี่เห็นบ่ โอ้ยมีแต่มดแดง ธรรมดาแล้วมดมันก็สิมักมากัดคนหวานๆเนาะ เพราะมันก็เป็นเบาหวานจี บ่มันหนาหวานได้เบาหวาน
นี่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 
พระเจ้าว่าเถอะ
นี่นี่บูม แม่บอกให้เอาออกด้วยแบบเนี้ย
ใส่
นี่
เอาออกเนาะ
เอาออก
เอาออกโลด เอ้ยหมุนมาหลายเถอะ
ตัดแล้วก็ซับแม่เธอ
ซับบ่
ซับเครื่องเออซับเครื่องมันอีกแมน
โอ้ย หมดขึ้นหลายเถอะ แขกบ่ได้รับเชิญนี่ก็หลายอีดีได้พี่น้อง โอ้ยคันขา
ขั้นหญ้า
เออทั้งหยาทั้งหมดละบัดนี้เอา
พุ่นใหม่เต็ม
จังสี่ล่ะธรรมดานะคนมันแบบว่ามันผิวบางถึงอีหยังเล็กๆน้อยๆมันก็แพ้ แปว
นู่นสองหน่อนะ
ใส่
นี่
ใส่
นี่ ดูถ่ายไว้ให้แล้ว
อยู่ใส่
นั่นนะ
โอ้ยจะมันตาบ่ถึงนอ ตาข่อยนี่ แม่สิล่ะนอหน่อยๆมันก็เหลียวบ่ค่อยเห็นเนาะสมัครกับบุ๋มกับสิแล้วเห็นตัวน้อยใหญ่ๆสินะแป้ว <laughs> ฮิวนี่กะว่าสอย มาพี่น้อง
ปูหัวเสื้อคัก
อันนี้ล่อง มันบ่ล่องเพิ่นบ่ล่องมันบ่
ล้องน้ำ
ล่องน้ำยายไม่ให้กลไม่ให้กลร้อง แค่หลุดเลยนะ
นี่นอนใหญ่นี่ตอนหน้านี่
ใส่
นี่นี่
นี่แหละ อันนี้เราก็จะมาเฮ็ดเป็นหน่อไม้ส้มนะครับผม อันนี้ก็จะเอาไปให้คุณป้านะครับผม เอาไปแห่ป้าแล้วเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ทา มันเวลามันเปลี่ยนหนังสือก็สิเอาไปฝากเบ้าเบียร์น้ำเด้อครับผม สิเอาไปฝากพี่เบียร์นะครับผม พี่เบียร์แล้วกินเป็นบ่ คู่ติ๋วเราก็หนาคือจังคนไทยแล้วสามารถสิกินเป็นเนาะมันบ่ แล้วเดี๋ยวว่าเรากินเป็นบ่ กินเป็นบ่
กินเป็น
กินเป็นอยู่เนาะ เออ อุ้ยเฮาบางเทื่อน่ะเราอย่าไปตัดสินคนที่หน้าตาได้พี่น้องลางคนน่ะหน้าเล่าๆแต่ว่ากินของไทยก็มีพี่น้อง บางคนน่ะหน้าไทยๆน่ะเห็นไหมเห็นบูมน่ะเห็นไหมกินแกงหน่อไม้กินปลาแดกกินตำบักหุ่งสิแหมพี่น้องแป๊วเตะเขาโกยเจ้าของ <laughs> ข่อยหน้าไทยเด้
นอนนั่งนั่น
นี่เราก็จะเอาไปไว้นะครับผม ทำหน่อไม้ส้มนะครับผม
ตัดอันนั้นเลยตัดครึ่งเลย
เน่าแล้วกับตัดเครื่องตัดนะครับ
แมน
จะแท่งตาข่อย หน่อไม้แท่งตานี่ตาบอดเลยนะจริงๆนะหน่อไม้แทงตาน่ะ
พู
ไม่ใช่ความรักทำให้คนตาบอดนะหน่อไม้แทงตาน่ะก็บอดเหมือนกันนะพี่น้อง <laughs> โอ้ยกดขึ้นหนักเนี่ย วางก่อน นี่แหละ
พูนฟังพูน
ใส่
นั่น วางก้อนวางนี่แหละเขาก็ตัดมาใส่ขู่อ่ะ มันเด้ดำบักไงนึง
มันคือเลยข่อยคือเริ่มเมื่อยหรอ จะสับลงใหม่กับเมื่อย
ดีเฮ้ยสิพี่
ใช่
ก้อนนั้นก้อนนี้เต็มเลย
พอไป
ข้างหลังเต็มเลย
โอ้ย
<laughs> บาบูม
เอาข่อยอันข่อยก็สิมาใส่งานข่อยคุมแถมมื้อนี้คนหน้าตาดีๆก็สิให้มาเสียเขามาสับหน่อไม้จนว่าเบิดบ่ได้แหม
บาบูม บาบูมเหนื่อย ยังไม่หมดเหลือเยอะ
ให้คนน่ารักน่ารักมาสับหน่อไม้มันก็สิ
หมูเต็มเลยบูมลูกทำไมกอเดียว3
บ่คือ
อันเลยน่ะนะ นี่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  เต็มเลย
ปาด เริ่มเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วเด้อครับพี่น้องครับ เก็บหน่อไม้ อุ้ย เมื่อย ข่อยว่าแม่นแล่น 4 คูณ 100 พี่น้อง เหนื่อยจริงๆ นะครับผม ตอนมาเนี่ยข่อยว่าแม่นอัน เบาว่าแม่นหิ้วบักนุ่นพี่น้อง ขากลับเนี่ยข่อยว่าแม่นหิ้วโอ่งนะครับ <laughs> ขากลับข่อยว่าแม่นหิ้วโอ่ง หนักอีหลีพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับผม พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดสับขาซับสไครบ์ให้บูมหน่อยเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้ามีเวลาบูมก็จะพาไปดูอีกนะครับผม อันนี้แค่สวนไม้ไผ่นะครับผม เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดู ไปเบิ่งบ่อปลา ไปเบิ่งอิหยังอีกรอบหนึ่งนี่สินะครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเลาะนาเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดสับขาซับตะไคร้ให้หน่อยนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ เอา อะไรเศร้าไทยสิ อย่ามาหาทายดากข่อย อย่ามาหาทายดากไว้ พอแล้ว